Baby Story Tales นิทานเรื่อง งูจอมเจ้าเล่ห์กับนกพิราบ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีงูเจ้าเล่ห์ตัวหนึ่งชื่อว่าแจ็ค แจ็คเป็นงูที่ดุร้าย แถมฉลาดแกมโกง มันชอบหลอกลวงสัตว์ตัวอื่นๆ วันหนึ่ง แจ็ครู้สึกหิวโหยมาก มันกำลังมองหาเหยื่อ แล้วมันก็หันไปเห็นนกพิราบตัวหนึ่ง กำลังบินลงมาเกาะบนกิ่งไม้ แจ็ครู้ว่านกพิราบเป็นเหยื่อที่สามารถจับกินได้ง่าย มันจึงคิดกลอุบายที่จะล่อลวงนกพิราบให้มาเป็นอาหารของมัน มันตัดสินใจนอนนิ่งอยู่บนพื้นดิน มันแกล้งทำเป็นตาย นกพิราบเหลือบมาเห็นงูตัวหนึ่ง นอนนิ่งอยู่บนพื้น มันคิดว่างูตัวนั้นตายไปแล้ว มันอยากกินงูตัวนั้น มันจึงบินลงมาเกาะบนงู ทันใดนั้น แจ็คก็ลืมตาขึ้น มันฉกเข้าที่ตัวของนกพิราบอย่างรวดเร็ว นกพิราบตกใจมาก มันพยายามดิ้นรนเพื่อเอาตัวรอด แต่แจ็คก็รัดตัวนกพิราบไว้แน่น นกพิราบร้องไห้ด้วยความกลัว มันขอร้องให้แจ็คปล่อยมันไป ปล่อยข้าไปเถอะนะ ได้โปรด อย่าทำอะไรข้าเลย แจ็คได้ยินเช่นนั้นก็หัวเราะออกมาอย่างชั่วร้าย มันบอกกับนกพิราบว่า
ข้าจะปล่อยเจ้าไปก็ต่อเมื่อเจ้าสัญญาว่าจะนำอาหารมาให้ข้าทุกวัน
นกพิราบรู้สึกสิ้นหวัง มันไม่มีทางเลือกอื่น มันจึงสัญญากับแจ็คว่า จะนำอาหารมาให้แจ็คทุกวัน นกพิราบถูกบังคับ มันเลยรู้สึกทุกข์ทรมานเป็นอย่างมาก วันหนึ่ง นกพิราบกำลังบินไปหาอาหาร มันบังเอิญได้พบกับนกแก้วตัวหนึ่ง ทั้งสองได้คุยกัน นกพิราบเล่าเรื่องราวของมันให้นกแก้วฟัง นกแก้วได้ฟังเรื่องราวของนกพิราบก็รู้สึกสงสาร มันจึงบอกนกพิราบไปว่า
เจ้าไม่ต้องกลัวงูเจ้าเล่ห์ตัวนั้นอีกต่อไป ข้าจะช่วยเจ้าเอง
นกพิราบได้ยินดังนั้นก็ดีใจมาก นกแก้วและนกพิราบวางแผนกัน เพื่อที่จะกำจัดแจ็ค วันรุ่งขึ้น นกพิราบไปหาแจ็คตามปกติ แต่วันนี้มันไม่ได้นำอาหารมาให้แจ็ค แจ็คโมโหมาก มันถามนกพิราบว่า
ทำไมเจ้าถึงไม่นำอาหารมาให้ข้า
นกพิราบตอบว่า
ข้าเบื่อหน่ายกับการที่จะหาอาหารมาให้เจ้าแล้ว ข้าต้องการเป็นอิสระ
แจ็คโกรธมาก มันพยายามจะฉกนกพิราบ แต่นกแก้วก็บินลงมาช่วย มันโจมตีแจ็คจากด้านหลัง แจ็คตกใจ มันพยายามจะเลื้อยหนี แต่นกแก้วก็บินไล่ตาม แต่ในที่สุดแจ็คก็หนีไปได้ หลังจากวันนั้น นกพิราบและนกแก้วก็ไม่เห็นแจ็คงูจอมเจ้าเล่ห์ตัวนั้นอีกเลย แล้วนกพิราบก็ได้เป็นอิสระและกลับมาใช้ชีวิตอย่างสงบสุขอีกครั้ง